สำหรับใครที่กำลังมองหาต้นไม้สวยๆราคาน่ารัก ผมจะพาทุกคนไปกันที่สวนฟ้าใสนะครับ ไปลุยกันเลย ตลาดต้นไม้ที่ผมชอบมานะครับ ก็ต้องที่นี่เลยครับ ตลาดต้นไม้สวนฟ้าใสนะ ที่นี่มีต้นไม้หลากหลายพันชนิดนะครับ ให้เลือกได้เลยนะ ตั้งแต่ราคาหลักสิบไปจนถึงหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเลยนะครับ เริ่มจากร้านนี้เลยนะ ก็จะเป็นต้นไม้พันธุ์สำหรับเอาไว้ปลูกเป็นพืชผลนะฮะ ก็จะมีมะละกอมะกรูดส้มเขียวหวานและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เขามีร้านน้ำให้ซื้อด้วยนะ เพราะอากาศที่นี่ค่อนข้างร้อนมากๆเลยนะครับ ถ้ามาตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆนะ แนะนำให้เอาร่มไม่ก็หมวกมาด้วยนะ โซนต่อมาผมจะพามาดูไม้พวกมอนสเตล่าไม้ฟอกอากาศกันบ้างนะครับ เขาจัดเรียงแบบสวยมากเลย อันนี้แมวไม่เกี่ยวนะฮะ นี่ครับมอนสเตล่าด่างตัวนี้สวยมากๆ ดูฟอร์มของเขาสิครับ ต่อมาก็จะเป็นต้นไม้ อันนี้ ยี่สิบ บาทนะครับ นี่กระถางเล็กๆนะ น่ารักน่ารัก ส่วนใครที่ชอบต้นสนนะครับ ที่นี่ก็จะมีสนหลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิดให้เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนิดนึงนะ และขอบอกก่อนนะครับ อันนี้คือสีจากกล้องสดนะครับ ไม่ได้แต่งเติมสีเลยนะครับ เพื่อให้สีของต้นไม้นั้นสมจริงที่สุดนะครับ ไปไปลุยกันต่อ ต่อมาก็จะเป็นสำหรับโซนไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม้ห้อยนะ สำหรับคุณผู้หญิงสาวๆนี่น่าจะชอบมากเลย ผมมาสะดุดตาที่ร้านนี้นะครับ เพราะว่าต้นไม้ของเขาเนี่ยมีต้นไม้ที่ผมอะตั้งใจจะซื้อไปปลูกที่บ้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ร้านนี้นะครับจัดแบบสวยมากๆเลยนะครับ มีต้นไม้หลากหลายพันธุ์ให้เข้าไปชม ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะ แถมเจ้าของร้านนะครับยังใจดีให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลยสำหรับการปลูกต้นไม้แต่ละชนิด แต่ผมชอบต้นนี้มากเลยอะมอนสเตล่าด่างอีกแล้วครับ ถึงราคาจะลงไปบ้างนะครับ แต่ความสวยของไม้ด่างผมว่ามันยังคงน่าหลงไหลอยู่นะ ต้นนี้ทางร้านบอกว่า สี่หมื่น บาทนะครับ เป็นมอนสเตล่าไทคอนอะไรสักอย่างนี่แหละครับ สวยมากๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกวักด่างนะครับ แต่ก่อนคนนี่นิยมแล้วก็ราคาสูงมากๆเลยนะครับ เป็นหลักแสนเลยนะ และแล้วก็มาถึงต้นไม้ในใจที่ผมอยากจะซื้อกลับบ้านนะครับ นั่นก็คือบอนกระดาษนั่นเองนะฮะ ที่นี่มีให้เลือกมากมายเลยนะครับแต่ผมอยากปลูกเขาตั้งแต่ต้นที่เขายังเล็กอยู่นะฮะ โซนนี้ราคาจะอยู่ที่ต้นละ แปดสิบ บาทนะครับ นี่แล้วผมก็เลือกเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ ทางร้านก็จัดการห่อให้อย่างดีเลย ต่อมานะก็จะเป็นโซนตะบองเพชรกันบ้างนะครับ ดูเขาจัดเลยครับ สวยๆ พอเราเอาไปปลูกตายตายนะครับ เลี้ยงไงก็ตายนะฮะ ผมอาจจะไม่เหมาะกับต้นกระบองเพชรก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเราให้ชมภาพสวยๆนะครับ และนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งสำหรับต้นตะบองเพชรสวยๆนะฮะที่ผมเอามาให้ชมนะครับนี่ครับมันสวยจริงๆนะ เหมือน feel เมืองนอกอะ่ะเออ แถมด้านในร้านค้าของพี่เขานะครับ ก็จะมีต้นตะบองเพชรนะครับ ราคาเริ่มตั้งแต่ สิบ บาท สิบห้า บาทเลยนะ ให้เราเลือกตามที่ชอบได้เลย พี่เขาก็จะนั่งรออยู่ข้างหน้านะครับ เราก็แอบหลอยสักต้นสองต้นเขาก็ไม่รู้ อ่ะไม่ใช่นะครับ พี่เขามีกล้องวงจรปิดนะครับ หยอกเล่นนะพี่ชาย เรามาดูต้นไม้สำหรับคนใจเย็นกันดีกว่านะครับสำหรับบอนไซนะครับเพราะว่าน้องจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะกว่าจะเติบโตได้แล้วเราก็ต้องมาดัดแต่งกิ่งให้มันคดเคี้ยวเลี้ยวรสสวยงามแบบนี้นะฮะผมเป็นคนใจร้อนฮะใครใจร้อนแบบผมบ้างครับผมรอไม่ได้ครับผมแล้วมาสะดุดตาที่ต้นนี้ครับผมนึกว่าไก่นะฮะมันคือว่านลูกไก่ทองนะฮะ ดูขนมันสิแปลกๆนะต้นนี้เฮ้ยพี่ครับพี่ครับต้นอันนี้เท่าไหร่ครับพี่ อ่าพี่ครับต้นนี้เท่าไหร่ครับพี่ อ่าพี่ไม่พูดเหรอ พี่ครับต้นนี้ต้นเท่าไหร่ครับพี่ อ้าวตอนแรกคิดว่าเป็นเจ้าของร้านที่ไหนได้เป็นลูกเจ้าของร้านเองนะฮะเอาละครับทุกคนสำหรับใครที่อยากปลูกต้นไม้นะครับที่นี่ครบจบที่เดียวจริงๆนะครับตั้งแต่ต้นไม้กระถางปลูกดินปลูกปุ๋ยทุกอย่างจริงๆครับแถมราคายังจับต้องได้ด้วยนะวันนี้หลงไหลขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ